อันนี้ขายยังไงครับพี่
อ๋อ
หืม
เอาตังมาแล้วก็เอาของไป
อ๋อ นี่นะครับ ผมไปแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน จะได้นี่ประเดี๋ยวนี่
อะไรครับพี่ ก็พี่บอกว่า เอาเงินไว้แล้วก็เอาของไปใช่ไหมครับ นี่ไงครับเงิน และนี่อะไรของนะครับผมไปแล้วนะครับ
เออใช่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 โอเคโอเค มันใช่เหรอวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังไปแต่กลับมาก่อน
อะไรอย่างนี้ประเดี๋ยวนี่
อะไรเนี่ยพี่
ก็พี่บอกผมว่ายังไงนะ
เอาตังมาแล้วก็เอาของไป
อ่า มีของ มีเงินนะครับ ผมเอาวางไว้
เออแต่แต่แต่
แล้วอันนี้ของผมเอาไปแล้วนะ
เออเออไปไปไป
โอเค